สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเก็บเสื้อผ้าแล้วก็การพับเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการซักเสื้อผ้ากันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซักด้วยมือหรือว่าการซักด้วยเครื่องนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการเก็บเสื้อผ้าแล้วก็การพับเสื้อผ้านะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้เสื้อผ้าที่แห้งแล้วนะคะ ไม่ต้องเปื้อนฝุ่นจากลมที่พัดมาหรือว่าตากแดดไว้จนสีมันซีดนะคะ รวมทั้งยังทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ พร้อมสำหรับนำมาพับหรือว่ารีดหรือว่าใช้งานต่อไปนะคะ เรามาดูการเก็บเสื้อผ้านะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างหนึ่งเลยนะคะ การเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้นะคะ จากราวของเรานะคะ โดยเสื้อผ้าที่มีนะคะ ที่มีไม้แขวนให้หิ้วมาทั้งไม้แขวนเลย ส่วนเสื้อผ้าที่พาดเอาไว้ก็ให้ดึงออกจากไม้หนีบ แล้วก็มารวมกันไว้ในตะกร้าหรือว่ากะละมังของเราก็ได้นะคะ ที่ภาชนะที่เราจะมาใส่จะต้องแห้งแล้วก็สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองเราจะต้องแยกประเภทของผ้าที่จะต้องรีดกับผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ โดยเสื้อผ้าที่ต้องรีดเนี่ยให้แขวนรวมกันไว้นะคะ เพื่อที่จะรอรีดนั่นเอง ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ ก็วางรวมกันนะคะ เพื่อพับก่อนที่จะเก็บเข้าตู้นั่นเองค่ะ เรามาดูการเก็บนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดกันนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ อย่างเช่นพวกชุดนอน กางเกงใน เสื้อใน หรือว่าเสื้อยืด กางเกงขาสั้น ถุงเท้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าถุง อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ควรจะพับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องหรือว่าใส่ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนั่นเอง วิธีการพับกางเกงในนะคะอ่าหยิบขึ้นมาเลยเป็นแบบนี้มันจะเป็น แบ่งออกเป็นสามส่วนแบบนี้ดังภาพได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองพับนะคะ พับเป็นเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดู อันนี้เป็นวิธีการพับแบบง่ายๆนะคะ ก็คือเอาด้านมุมสองด้านพับเข้าหากัน แล้วก็เอาตรงด้านปลายพับขึ้นไป แล้วก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นี่เป็นวิธีการพับกางเกงชั้นในนะคะ อันนี้เป็นวิธีการพับเสื้อ วิธีการพับเสื้อเนี่ยมีหลากหลายวิธีเลย ให้เลือกปฏิบัติได้เลยนะคะ ที่คุณครูจะเอานำเสนอ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้วิธีการพับเสื้อนะคะ ก็คือพับด้านข้างเข้าหากันก่อน แล้วเอาแขนพับออกไปนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงให้เรียบร้อย อันนี้เป็นวิธีการพับเสื้อ ส่วนกางเกงก็ง่ายๆเลยจับพับเข้าหากันนะคะ ด้านแต่ละด้านพับเข้าหากัน แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็เรียงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการพับกางเกง ส่วนผ้าเช็ดตัวก็แบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้นะคะ เป็นสามส่วนพับเข้าหากัน แล้วก็พับครึ่ง คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับเสื้อผ้านะคะ เบื้องต้น ส่วนรองเท้านะคะ ให้นักเรียนเอารองเท้าทั้งสองคู่เนี่ยประกบเข้าหากัน อ่า ประกบเข้าหากันเลยทั้งสองคู่ แล้วก็พับด้านมุมเข้า แล้วก็ม้วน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  แค่นี้เองง่ายแล้วนะคะสำหรับการพับถุงเท้านี่ก็เป็นวิธีการพับเสื้อผ้าแบบง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนลองเลือกปฏิบัติได้เลยค่ะ สำหรับเสื้อผ้าที่ เราต้องเอาไว้รีดนะคะ ก็จะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งการรีดเสื้อผ้าเป็นวิธีการทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นเรียบแล้วก็น่าสวมใส่และเสื้อผ้าที่เรียบเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมนะคะ บุคลิกภาพของผู้ที่สวมใส่เนี่ยให้ดูดียิ่งขึ้นนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรีดผ้าเลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรคะ เตารีดใช่ไหมคะ เตารีดที่เอาไว้รีดผ้านั่นเอง รูปร่างลักษณะก็คือแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละบ้านนะคะ จะเป็นแบบไหนวิธีการใช้งานนะคะ การใช้งานก็เอาไว้ใช้รีดผ้าให้เรียบนะคะ มีปุ่มนะคะ เอาไว้ปรับลดอุณหภูมินะคะ เวลาที่เราจะรีดผ้าก็ต้องเลือกดูด้วยนะคะ ว่าผ้าชนิดไหนเหมาะกับไฟประมาณไหนนะคะ ถ้าผ้าบางๆ เราจะใช้ไฟแรงก็ไม่ได้นะคะ เลือกอุณหภูมิให้เหมาะกับผ้า หลักการวิธีการรีดผ้าง่ายๆนะคะ นักเรียนจะต้องรีดจากผ้าที่เป็นผ้าบางๆ ไปหาผ้าที่เป็นผ้าหนาๆ เพราะว่าในการเริ่มต้นของการรีดเนี่ยเราก็จะรีดด้วยอุณหภูมิที่ต่ำก่อนใช่ไหมคะ เพิ่งจะเสียบปลั๊กไปใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีดผ้าที่บางๆก่อนนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เตารีดของเราก็หลังใช้งานทุกครั้งก็ควรที่จะถอดปลั๊กไฟแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณแผ่นโลหะนะคะ ด้วยผ้านุ่มๆนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดขณะที่เตารีดของเรายังอุ่นอยู่นะคะ หากว่ามีคราบสกปรกติดอยู่นะคะ เราอาจจะใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาเตารีดนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะที่เราจะใช้รีดผ้าก็คือโต๊ะรีดผ้าหรือว่าผ้ารองรีดผ้านั่นเองเอาไว้ใช้รองรีดเสื้อผ้านะคะ หลังใช้งานเรียบร้อยแล้วเราก็ปัดเช็ดถูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็มันจะมีปลอกส่วนที่เป็นปลอกก็ให้มันถอดออกมาซักเดือนหนึ่ง ครั้งหนึ่งหรือว่าสองครั้งก็ได้นะคะ อุปกรณ์ชนิดต่อไปก็เป็นหมอนรองรีด อันนี้เคยเห็นกันไหมคะ หมอนรองรีดเนี่ยจะใช้เอาไว้รีดเสื้อผ้าบริเวณที่รีดยาก อย่างเช่นบริเวณคอปกเสื้อหรือว่าแขนเสื้อหรือว่ามุมเสื้อนะคะ หลังใช้งานก็ควรปัดฝุ่นแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เราต้องใช้นะคะทำให้รีดผ้าได้ง่ายมากขึ้นก็คือกระบอกฉีดน้ำเอาไว้ฉีดนะคะ ลงบนเสื้อผ้าทำให้เราเวลารีดเนี่ยมันก็จะรีดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่อไปนะคะก็คือพวกตะกร้าใส่ผ้าแล้วก็กระมัง การใช้งานก็คือเอาไว้ใช้ใส่ผ้าที่พรมน้ำนะคะ แล้วก็ม้วนไว้ก่อนที่จะนำไปรีดนั่นเอง พอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บให้เข้าที่ทุกครั้งนะคะ เช่นเดียวกันกับพวกไม้แขวนเสื้อนะคะ เสื้อผ้าที่เรารีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่ไม้แขวนเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการยับนั่นเอง พอเราใส่ไม้แขวนเสร็จแล้วก็นำไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าของเราแค่นั้นนะคะ ก็ถือว่าการรีดผ้าของเรานั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูข้อควรปฏิบัติในการรีดเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในการรีดเสื้อผ้าให้เรียบนะคะ หรือว่าการถนอมเสื้อผ้าของเรานะคะ ให้ปลอดภัยควรมีวิธีการปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่งนะคะ เราจะต้องศึกษาวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์สำหรับรีดเสื้อผ้าจากฉลากนะคะ หรือเอกสารนะคะ ที่ติดอยู่บนกล่องหรือว่าภาชนะบรรจุให้เรียบร้อยก่อนใช้งานนะคะ สอง เราจะต้องสำรวจชนิดของผ้าที่ต้องการจะรีดก่อน เพื่อที่เราจะปรับอุณหภูมิของเตารีดให้เหมาะสมกับชนิดของผ้านั้นๆนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมของผ้าแต่ละชนิดนะคะ พวกผ้าฝ้ายหรือผ้าลินินอันนี้นะคะ อุณหภูมิจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนพวกผ้าไหมผ้าขนสัตว์จะเป็นอุณหภูมิที่ปานกลางนะคะ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนพวกผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ที่ไม่ได้ทำจากธรรมชาตินะคะ ก็จะใช้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำเลยนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส อย่างที่คุณครูบอกไปว่า เทคนิคนะคะ เวลาที่เราจะรีดผ้าก็คือให้รีดจากผ้าที่มีอุณหภูมิต่ำ แล้วค่อยๆสูงไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือหยิบตัวแรกขึ้นมารีดเนี่ย ถ้ามีผ้าสามประเภทนี้ เราควรจะเลือกรีดอันไหนก่อนดี ระหว่างผ้าฝ้าย ผ้าไหม หรือผ้าใยสังเคราะห์ในการรีดตัวแรก อ่า ผ้าชนิดแรกที่เราจะควรรีดก็คือเป็นพวกผ้าใยสังเคราะห์นะคะ เพราะว่าใช้อุณหภูมิในการรีดเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ ในขณะที่เรารีดนะคะ เราจะต้องพรมน้ำให้เสื้อผ้าเนี่ยมีความชื้นก่อนรีด หรือว่าใช้น้ำยารีดผ้า ขณะที่ เราฉีดลงไปนะคะ ก็ทำให้ผ้าเนี่ยมันหมาดๆนะคะ จนเกือบจะแห้ง จะช่วยทำให้ผ้าเนี่ยอ่อนตัว แล้วก็รีดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเสมอกันนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะดูว่าแรงที่เราออกกดเตารีดนะคะ น้ำหนักของเตารีดเนี่ย อย่างเช่นเตารีดที่มีน้ำหนักมาก เราก็จะกดแรงน้อย ส่วนเตารีดที่มีน้ำหนักน้อย เราก็ต้องใช้แรงกดมากๆนั่นเอง เราก็ต้องเลือกเตารีดให้เหมาะสมกับความต้องการของเราด้วยนะคะ ว่าเราอยากแบบออกแรงมาก หรือว่าออกแรงน้อย ถ้าอยากออกแรงน้อยก็คือใช้เตารีดที่ค่อนข้างหนัก แต่มันก็จะลำบากตรงที่ว่าเวลาเรายกขึ้นมา มันก็จะค่อนข้างยกยากนิดนึงนะคะ ต้องเลือกเอาว่าจะแบบไหนนะคะ ขณะที่เรารีดผ้าเนี่ยควรมีสมาธิ มองดูที่เสื้อผ้าตลอดเวลา เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ก็คืออาจจะทำให้มือของเราเนี่ยไปโดนกับเตารีดได้ เชื่อได้ว่าหลายๆคนอาจจะเดินอุบัติเหตุจากการใช้เตารีดเนี่ยบ่อยเลย เพราะว่าคุณครูเองก็โดนบ่อยเหมือนกันนะคะ ชอบมือลอยเวลาใช้เตารีด เพราะฉะนั้นก็คือห้ามละสายตาจากเตารีดเลย ต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการรีดเสื้อผ้านะคะ คุณครูจะมีเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ชมกันก็แล้วกันนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ ว่าเรามีขั้นตอนในการรีดเสื้อผ้ากันอย่างไรค่ะ
มาดูขั้นตอนการรีดเสื้อผ้ากันนะครับ การรีดเสื้อผ้าโดยทั่วไปมีขั้นตอนดังนี้นะครับ คลิกไปดูแต่ละขั้นตอนได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ปรับระดับอุณหภูมิที่ปุ่มควบคุมบนเตารีด ให้เหมาะสมกับผ้าแต่ละชนิดที่จะรีด ขั้นตอนที่สอง เสียบปลั๊กเตารีด แล้วทดลองความร้อนกับผ้าด้านใน โดยรีดบริเวณสาบเสื้อก่อนการรีดตัวเสื้อ หรือระหว่างรอให้เตารีดร้อนอาจรีดผ้าบางๆ เช่น รีดผ้าเช็ดหน้าก่อน เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนที่สาม คลี่ผ้าที่พรมน้ำวางบนผ้ารองรีด หรือโต๊ะรองรีด แล้วรีดส่วนเล็กๆของตัวเสื้อก่อน เช่น คอ ปก แขน กระเป๋า ขอบกระโปรง ขอบกางเกง จากนั้นจึงรีดตัวเสื้อ ตัวกระโปรง หรือตัวกางเกง โดยต้องรีดให้แห้งสนิท เพื่อป้องกันผ้าคืนตัว ถ้าผ้าคืนตัวจะทำให้ผ้าไม่เรียบนะครับ ขั้นตอนที่สี่ หมุนปุ่มควบคุมอุณหภูมิมาที่เลขศูนย์ แล้วถอดปลั๊กเตารีด เมื่อใกล้รีดเสร็จ เนื่องจากเมื่อถอดปลั๊กแล้ว เตารีดยังคงความร้อนอยู่อีกระยะเวลาหนึ่ง จึงสามารถรีดผ้าบางๆได้อีกเล็กน้อยนะครับ นักเรียนครับ หลังใช้งานเตารีดควรทำความสะอาดเตารีดในขณะที่ยังอุ่น ด้วยการใช้ผ้านุ่มๆ ชุบน้ำบิดหมาด เช็ดถูให้สะอาดนะครับ ถ้ามีรอยไหม้ติดอยู่ ให้ใช้ผ้าชุบแอมโมเนีย เช็ดตรงรอยไหม้ แล้วเช็ดให้แห้งอีกครั้ง เมื่อเตารีดเย็นจึงม้วนสายพันรอบเตารีดหลวมๆ แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อย และอย่าลืมเก็บอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการพับเสื้อผ้าแล้วก็การรีดเสื้อผ้ากันไปแล้วนะคะ งานที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติพับเสื้อผ้านะคะ แล้วก็รีดเสื้อผ้า โดยส่งภาพหรือเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งการพับเสื้อผ้าแล้วก็การรีดเสื้อผ้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ